ข่าวใหญ่ครับ อรรถพลฤกษ์พิบูลย์ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของไทย ยืนหยัดชัดไทยจะไม่เจรจาปิโตรเลียมกับประเทศกัมพูชาอย่างแน่นอน จนกว่าประเด็นเรื่องเขตแดนจะยุติ นี่แหละครับคือความคิดของมืออาชีพตัวจริง ที่เข้าใจทั้งพลังงานและเข้าใจในเรื่องของความมั่นคงของชาติไทย เพราะผลประโยชน์ด้านพลังงานนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ที่สำคัญ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับอธิปไตยของประเทศไทยก็สำคัญไม่แพ้กว่าพลังงานเหมือนกัน อรรถพลเขาไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่จะต้องมาพูดเพื่อเอาหล่อ แต่เขาคืออดีต ซี อี โอ ของปตท.ที่ทำงานในบริษัทปตท.มา สามสิบ กว่าปี ฝ่าวิกฤตไม่รู้กี่วิกฤตไม่ว่าจะโควิด รวมถึงวางเรื่องยุทธศาสตร์ในเรื่องของพลังงานสะอาด และพาแบรนด์ไทยติดอันดับโลกมาแล้ว การยืนยันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่แสดงจุดยืนเรื่องพลังงานเท่านั้น แต่มันคือการประกาศว่าไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวให้กับประเทศกัมพูชา แล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าเราได้ผู้นำที่เป็นรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมาขนาดนี้ จะไม่ทำให้ประเทศไทยสร้างความยั่งยืนได้อย่างไร